นี่คือตัวตั้งเวลาสั่งทาง มือถือแบบใช้ถ่านนะครับ ก็มีหลายตัวเลย สำหรับ การที่เราจะเชื่อมต่อเจ้าตัวตั้งเวลากับ แอปในมือถือของเรา ก็อันดับแรกใส่ถ่านก่อนนะครับ ใส่ถ่านฝั่งนี้ นี่ครับ ใส่ถ่านอันนี้ แกะถ่านออกมาเลย นี่ใส่ถ่านเข้าไปก่อน แล้วก็ต้องใส่ให้มันถูกด้านด้วยนะครับ ถ้า ถ้าหากใส่ถูกด้าน มันก็จะเข้าไปสนิทแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าหากผิดด้านนี่นะครับ จะกลับด้านดู นี่มันจะกดได้แค่ครึ่งเดียวแบบนี้ครับ กดไปแล้วก็ต้องกดให้มันสนิทด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าหากไม่สนิท พวกน้ำหรือว่าหมดมันจะเข้ามาตามตรงนี้ เดี๋ยวทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ครับ แล้วก็กด เลยให้มันสนิท พอกดเสร็จแล้วปุ๊บ เจ้าตัวปุ่มข้างหน้านี้ครับ มันก็เอาไว้สำหรับสำหรับในการเปิดปิดน้ำแบบ manual นะครับ นี่ครับ นี่กดเปิดปิดใช้ปุ่มเดียวเลย ทีนี้ถ้าหากเราจะทำการ set up ให้เจ้าตัว ตั้งเวลานี้กับแอปภายในมือถือของเราได้รู้จักกัน เรากดปุ่มตรงกลางนี้ครับ กดแช่ไว้เลยนะครับ แล้วไฟมันก็จะกระพริบรัวๆ กดแช่ไว้อยู่แป๊บหนึ่งครับ นี่เห็นไหมครับ ไฟมันเริ่มกระพริบแล้ว ทีนี้แสดงว่าเราสามารถที่จะทำการ connecting สองเครื่องนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับการ connecting ก็ดูกันนะครับ เจ้าเครื่องนี้ก็คือเป็นเกตเวย์ที่เอาไว้สำหรับในการส่งสัญญาณ เอาคอยไปในการ จับหรือว่าทำให้สองตัวนี้มันรู้จักกันนะครับ เจ้าเครื่องเกตเวย์นี้ เราก็ต้องเสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กก็คือผ่านตัวหม้อแปลงมาเข้ามาที่เครื่องนี้ สัญญาณไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวผมก็จะมา set up ให้ดูว่ามัน set up ยังไงที่แอปมือถือกันนะครับ